เขาเก็บตลาดอยู่นะ รถหลัง อ้าว โอ้ ค่าลม แนวว่าง
เงาะโรงเรียนใต้นาซาดว่านร้อนกรอบ เงาะโรงเรียนใต้นาซาดว่านร้อนกรอบ เงาะ3 โล 100ว่านร้อนกันเลยจ้ะ เงาะ3 โล 100ว่านร้อนกันเลยจ้ะ แก้วมังกร แก้วมังกร ส้มไต้หวัน ส้มไต้หวันแอปเปิ้ลเนื้อกรอบ แอปเปิ้ลเนื้อกรอบ แอปเปิ้ลเนื้อทราย แอปเปิ้ลเนื้อทราย มังคุดใต้3 โล 50วันว่ากันเลยจ้ะ มังคุดใต้3 โล 50วันว่ากันเลยจ้ะ เงาะโรงเรียนใต้นาซาดว่านร้อนกรอบ เงาะโรงเรียนใต้นาซาดว่านร้อนกรอบ เงาะ3 โล 100ว่านร้อนกันเลยจ้ะ เงาะ3 โล 100ว่านร้อนกันเลยจ้ะ แก้วมังกร แก้วมังกร ส้มไต้หวัน ส้มไต้หวัน แอปเปิ้ลเนื้อกรอบ
ไม่เก็บอีกเลยนี่
จ้าเธอจ้ากินอะไรดี
กินอะไรล่ะเพิ่งจะมาถึงเนี่ยนึกเขาเก็บตลาดกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยยัง
มัวเลี้ยงหมาอยู่ เดี๋ยวเดินดู นับตังค์ใหญ่เลย
เฮ้ยตั้งตัง
มาแล้วมาแล้ว
เอาไปหกกองเลยนะคะ ได้110
กลับบ้านครับ
ชื่ออะไรเนาะ
มาจ้ามาจ้า เงาะสวยๆจ้า เข้าแล้วพี่แล้ว มาแล้วพี่แล้ว ยังไม่มีเงาะนะครับ มาได้เลยมาได้เลยนะ เอาที่สวยที่สั่งปุ๊บ
ยังอยู่นะจ๊ะ
เงาะสวยครับเงาะสวยครับแล้ว
จะกินอะไรวะ สุดซอย
ก่อนกลับบ้านแล้ว นี่